เดี๋ยวเราก็มาต่อกันด้วยนะคะ แบบฝึกนะคะ เปิดไปนะคะ หน้าที่ 37 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลย นักเรียนจะได้ไม่มีงานค้างคานะคะ คุณครูก็จะลดภาระแล้วก็ปัญหาที่นักเรียนมีการค้างงานเนาะ จะได้เปิด ปุ๊บก็สามารถทำได้เลย
7 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 4 อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม นักเรียนต้องไปอ่านหนังสือภาษาพาทีในบทที่ 4 เรื่องภูมิใจมรดกโลกก่อนนะคะ แล้วมาตอบคำถามกันค่ะ มาดูคำถามข้อที่ 1 นักเรียนได้ความรู้ในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ความรู้ที่ได้นะคะก็คือ อุทยานแห่งชาติค่ะศรีสัชนาลัยเนี่ยนะคะ เดิมเรียกว่าเมืองเฉลียง เมืองเฉลียงเนี่ยพ่ายแพ้แก่กรุงศรีอยุธยานะคะ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นสวรรคโลก และก็มีชื่อเสียงค่ะในเรื่องของการทำเครื่องเคลือบถ้วยชาม และก็งานหัตถกรรม ซึ่งเรียกว่าเครื่องสังคโลกนั่นเองค่ะเขียนดังนี้นะคะ อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย เดิมเรียกว่าเมืองเฉลียง ต่อมาเปลี่ยนเป็นเมืองสวรรคโลกค่ะ มีชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องสังคโลก คือการทำเครื่องเคลือบถ้วยชาม และงานหัตถกรรมค่ะ 2 ค่ะ เล่าการเตรียมตัวของนักเรียนเมื่อไปศึกษานอกสถานที่ที่ต่างจังหวัด นักเรียนจะเตรียมตัวอย่างไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นเป้สะพายหลังใช่ไหมคะ จะได้สะดวก ไม่ใส่ของหนัก เพราะว่านักเรียนต้องเดินทาง ต้องลุก ต้องนั่ง ต้องลง รถ ขึ้นรถบ่อยๆ ใช่ไหมคะ เลือกเฉพาะสิ่งที่จำเป็น เช่นอะไรบ้างคะ นักเรียนก็ใส่ไปเลย สบู่แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เสื้อผ้าอย่าลืมนะคะ ผ้าเช็ดตัวแบบนี้ แก้ว ช้อน ส้อม ไฟฉาย กระติกน้ำ หรือว่าสมุดจดบันทึกนะคะมาเริ่มเขียนแบบนี้นะคะ ใช้เป้สะพายหลัง ไม่ใส่ของหนัก เลือกเฉพาะสิ่งที่จำเป็น บรรทัดต่อไปค่ะ เช่นนะคะ ของที่จำเป็นก็คือ สบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เสื้อผ้า แก้ว ช้อน ส้อม ไฟฉาย และอีกนิดนึงค่ะ กระติกน้ำ กับสมุดบันทึกนะคะ ไปดูข้อที่ 3 นักเรียนชอบข้อความตอนใดในเรื่องภูมิใจมรดกโลก เขียนข้อความนั้นแล้วบอกว่าทำไมจึงชอบ ก็จะมีหลายที่นะคะนักเรียนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะจากที่นักเรียนอ่านใช่ไหมคะอันนี้ในความรู้สึกของคุณครูเองคุณครูชอบตรง องค์การยูเนสโกค่ะ ได้ประกาศให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในประเทศไทยคือดงพญาเย็นและเขาใหญ่ค่ะซึ่งเป็นบริเวณที่กว้างใหญ่และมีผืนป่าที่สำคัญและสัตว์ป่าด้วยนะคะเขียนแบบนี้ค่ะค่อนข้างยาวนิดนึง องค์การยูเนสโกค่ะได้ประกาศมรดกโลกทางธรรมชาติค่ะ ในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะคือดงพญาเย็นและเขาใหญ่ ซึ่งค่ะเป็นบริเวณที่กว้างใหญ่และมีผืนป่าที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้และก็สัตว์ป่าด้วยนะคะ ไปดูข้อที่ 4 มรดกโลกทางวัฒนธรรมและมรดกโลกทางธรรมชาติหมายถึงอะไร แตกต่างกันอย่างไร มรดกโลกทางวัฒนธรรมหมายถึงอาณาบริเวณอาคารสถานที่ ส่วนมรดกโลกทางวัฒนธรรมค่ะหมายถึงบริเวณป่าภูเขาแหล่งน้ำและสัตว์ ข้อนี้อาจจะไม่พอนะคะนักเรียนจะได้ต่ออีกบรรทัดหนึ่งนะคะลูกขีดเส้นอีกหนึ่งบรรทัดนะคะบรรทัดที่3ค่ะ ความแตกต่างของสองอย่างนี้นะคะความแตกต่างคือมรดกโลกทางวัฒนธรรมก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คืออาคาร สถานที่ต่างๆนะคะที่ คนเนี่ยช่วยกันทำขึ้นมาก่อสร้างขึ้นมาค่ะส่วนมรดก เช่นป่าไม้ภูเขาสัตว์ป่าแบบนี้นะคะ ไปเจอกันในหน้าถัดไปค่ะสวัสดี
เดี๋ยวต่อไปนะคะ นักเรียนก็เปิดไปหน้า 38 รอคุณครูเลยค่ะ หน้าที่ 38 เป็นไงบ้างคะ นักเรียน ทำตามไปด้วยนะคะ งานก็จะได้เสร็จ ไวขึ้นเราจะได้ไม่มีงานค้างนะคะ ดูต่อไปหน้าที่ 38แป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้ว
คัดเลือกมรดกโลกนักเรียนจะมีเกณฑ์การคัดเลือกอย่างไร มาดูเกณฑ์ข้อที่1ค่ะเกณฑ์ที่ จะคัดเลือกให้เป็นมรดกโลกได้เนี่ยจะต้องมีคุณค่าและความสำคัญอย่างมากเลยนะคะข้อที่2คือ อายุ อายุหมายถึงความยั้งยืนยง คือเกิดขึ้นมาแล้ว100 ปีพันปี ควรค่าแก่การอนุรักษ์ค่ะ ข้อที่ 3 ปริมาณ ปริมาณหมายถึง ความมากความน้อย มีอยู่เยอะขนาดไหน หรือมีน้อยควรแก่การอนุรักษ์ อาจจะเป็นเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้แล้วในหัวข้อของการคัดเลือกก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็เพิ่มเติมลงไปนิดนึงนะคะ ไปดูข้อที่ 6 อ่านตารางกำหนดการเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยและสุโขทัย แล้วเลือกสถานที่ที่นักเรียนสนใจอยากชมมากที่สุด 2 แห่ง พร้อมทั้งอธิบายเหตุผล แห่งแรกค่ะ คุณครูชอบ วัดช้างล้อม มีลักษณะต่างจากที่อื่นก็คือ เป็นวัดที่มีช้างปูนปั้นยืนเต็มตัวแยกออกจากผนัง มีขนาดสูงใหญ่กว่าช้างจริง โดยรอบมีทั้งหมด 39 เชือก ล้อมรอบกำแพงวัดอยู่นะคะ แห่งที่2ค่ะ คือวัดศรีชุม หรือว่าวัดฤาษีชุมนะคะ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปรางมารวิชัยองค์ใหญ่ นามว่าพระอาจนะ นี่คือ2แห่งที่น่าสนใจนะคะ ไปดูข้อที่ 7 ค่ะ ในฐานะที่นักเรียนเป็นคนไทยคนหนึ่ง ต้องการอนุรักษ์มรดกโลกของไทยไว้ นักเรียนจะมีวิธีการใดบ้างที่จะช่วยดูแลรักษามรดกโลกนี้ ไว้ให้คงอยู่สืบต่อไปในอนาคตสำหรับการอนุรักษ์ดูแลนะคะ ก็จะเป็นการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของสถานที่ที่เราไปนะคะ อย่างเคร่งครัดเลยนะคะอันที่1ค่ะคุณครูจะเขียนว่า ปฏิบัติตามกฎกติการะเบียบหรือข้อบังคับของสถานที่อย่างเคร่งครัด ข้อ 2 ก็คือให้ความร่วมมือในการดูแลรักษาไม่หยิบไม่จับไม่พกอะไรกลับมาเป็นของส่วนตัวนะคะข้อ 2 ให้ความร่วมมือในการดูแลรักษา ข้อสุดท้ายก็คือ เวลาไปที่ไหนสถานที่ไหนๆนะคะ นักเรียนก็อย่าไปทิ้งขยะไม่ควรจะปีนป่ายหรือว่าขีดข่วนสถานที่ปากกาดินสอไม่ต้องไปสลักชื่อสลักสัญลักษณ์อะไรไว้นะคะ เท่านี้ค่ะ สิ่งต่างๆ มรดกทางวัฒนธรรมต่างๆ ก็จะอยู่สืบต่อไปในอนาคตชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ ไปเจอกันหน้าถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จไปพร้อมกับที่คุณครูนะคะ เฉลยไปใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้ครูก็ฝากงาน ให้ทำเพียง2หน้านี้นะคะ เสร็จละจบละวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จะทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะ เพื่อเป็นการลดภาระของคุณพ่อคุณแม่นะ จะต้องมานั่งสอนใช่ไหมคะ คุณครูก็สอนไปด้วย แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันในคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้แดดออกนะคะ เดี๋ยวก็ฝนตกนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ ให้นักเรียนอยู่บ้านนะคะลูกนะ เพื่อจะได้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านเราก็ยังมีอยู่นะคะ วันนี้ครูก็ขอจบคลิปนะการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ